โอ้แม่นจริงๆ
รู้แล้วรู้แล้ว
มาดูกันต่อครับป่าตองลูกนี้เปิดสวยครับ
เออแต่
เฮียกง ลูกนี้ตั้งท่า ยกขึ้นมาครับ
นุ่มๆ
อย่างไม่เปลี่ยนครับมาดูอีกใบครับ เล่นที่ไหนครับ พระราม 5ใส่คู่ครับสนามใส่คู่ครับ
มีโบลิเวีย
วัดตึกครับ อย่างครับมาดูครับลูกเกมครับ โอ้ลูกเกมครับ ดูครับนาคิดต้องตีอย่างเดียวครับ
โบลิเวียมันมีอย่างนี้ตลอดที่มาตรฐาน
โอ้ต้องตีครับ โอ้เกมครับ
โบลิวา